ช่วงสุดท้ายแล้วนะคะของรายการพระเครื่องสุวรรณภูมิโดยอาจารย์รันมรดกไทยนะคะน้องแจ็คบอกว่าสายแรกมาแล้วนะคะขออนุญาตรับสายแรกก่อนเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับผมเชิญเลยครับ
อาจารย์นะครับผมอยากจะถามว่าหล่อหลวงปู่ศรี ภาคศิลาส่วนเก้าราคาเป็นไงครับ
รูปหล่อหลวงปู่ศรีอ่างศิลาใช่ไหม
ครับ
ไม่แพงนะครับคุณอาอยู่หลักพันอยู่หลักพันกลางๆจนถึงหมื่นนะครับ
ส่วนเก้าอ่ะ
ครับผมรูปเหมือนหลวงปู่ศรี
แล้วอย่าง ครับ มเหสวนหลวงปู่มุ้ยครับราคาไงครับ
ไม่แพงเหมือนกันครับอยู่หลักพัน
ครับครับ
ครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะนะคะหลวงพ่อแบนใช่ไหมอาจารย์
อ่า
รุ่นแรกวัดท่าเคยนะคะเนื้ออัลปาก้าราคาค่ะอาจารย์
อยู่หลักหมื่นนะครับ
หลักหมื่นเลย
ใช
เล่น่หากันอยู่ที่หลักหมื่นราคาตกบ้างไหมคะ ที่ผ่านมา
ก็ยังอยู่อย่างนั้นอยู่นะครับ
ยังอยู่ที่ราคานี้อยู่นะคะมีคำถามนะคะจากในเพจค่ะอาจารย์คะนะก็มีคำถามมาเมื่อสักครู่บอกว่าของพี่สาธิตบอกว่าพระกรุวัดถ้ำเสือตุ๊กตาเล็กเล่นหากันเท่าไหร่สภาพ
อืม หมื่นกว่าบาท
60% นะอาจารย์
อืมถ้าก็อยู่หมื่นต้นๆนะครับ
หมื่นต้นๆ
ใช่ครับ
อ๋อนะคะสายต่อไปเชิญเลยค่ะสวัสดีค่ะ
อาจารย์สวัสดีครับ
ครับผม
อาทิตย์นี้วันที่28มีประกวดพระเครื่องที่ลพบุรีเปล่าครับ
มีครับมี
ที่ไหนครับ
รู้สึกจะเป็นพี่บูลนะ
พิบูลนะครับแล้วอาจารย์มาเปล่าครับ
ลพบุรี
ไปครับไป
อ๋อเห็นอาจารย์พูดถึง <laughs> เลยถามดู
ไปยังไม่ได้เตรียมตัวกันเลยแต่รู้ว่าไปแน่เนื่องจากว่าท่านอาจารย์ต้อยไม่ได้ไปท่านติดธุระ นะครับผมต้องไปกับ
ครับ
น้องต้น ไปกับเสี่ยต้นเขา นะครับ
ครับแล้วปิดตาหลวงปู่ศรีวัดไอ้นั่นน่ะหลวงปู่ศรีที่เมื่อกี้เนี่ยถามมีราคาไหมครับ ปิดตาข้างหลังก็บอก
อันนั้นมันอ่างศิลาครับอยู่หลักพันจนถึงหมื่น
อ๋อที่ บองข้าวไฟ
ครับ
ครับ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 ยังไงก็เดี๋ยว
ครับ ใช่
ว่าเจอโรงเรียนพิบูลนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับอยากไปให้อาจารย์ดูด้วย
ครับ ครับผมครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะขอบคุณนะคะเหรียญพระแก้วมรกต 2475เนื้อทองคำบล็อกเพาะช่างค่ะอาจารย์
อุ้ย แสนกว่าบาท
แสนกว่า
ใช่ครับผม
อันนี้สภาพร้อยใกล้ๆร้อย
ส่วนใหญ่มันจะสวยหมด
สวยหมดใช่ไหมคะ
ส่วนใหญ่จะสวยหมดนะครับพวกบล็อกเพาะช่างพวกอะไรเงี้ยทองแดงก็ไม่แพงพัน
อืม
2,000 3,000
ค่ะ
ครับ
นะคะแฟนคลับเข้ามาหาอาจารย์ตั้งแต่แรกแล้วนะคะขอบคุณทุกคำถามด้วยพี่ตู่ลันทรายมาตั้งแต่แรกนะคะคุณพี่นันทวัฒน์
ครับ อืม
นะแล้วก็มีคุณสุธีสวัสดีอาจารย์รันนะคะแล้วก็มีคุณจำลองค่ะนะสวัสดีแล้วก็คุณโกมินนะมาแล้วพี่โกมินนะคะแล้วก็คุณกิมจิ
ครับผม อืม อืม
สวัสดีนะคะแล้วก็คุณพี่วรวรรณก็มาเหมือนกันนะคะ
สำหรับเพื่อนๆที่ถามหลวงพ่อแบนเมื่อกี้ถ้ามีลองส่งรูปถ่ายมาดูหน่อย
นะคะส่งมาที่หมายเลขเรียนขอถามก่อนนี้เหรียญหลวงปู่สุขศาลหลักเมืองชัยนาทปี 21 ค่ะอาจารย์
21 ทองแดง 3,000 นะครับเงินหมื่นกว่าบาท
ค่ะนะคะตอนนี้ถ้าเกิดว่าส่งรูปมาให้อาจารย์ดู
0 082
นะเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรให้ดู
598 2355
ค่ะ 5982355 นะคะ 082-598-2355 นะคะ
นะครับ ส่งรูปมาดูส่งรูปมาดูครับ
ID Line อาจารย์
สวยๆสวยๆหมื่นกลางๆสายเหนียวเลยนะครับสายเหนียวสุราษฎร์
ค่ะ ID Line อันนี้ก็ได้นะคะหรือว่าจะเมมเบอร์นี้ไปแล้วก็จะขึ้นเลยถูกไหมคะ
อืม ใช่ครับใช่
ค่ะ
อ่า
นะคะ ก็ไปดูย้อนหลังกันได้ตอนนี้เปิดสายอยู่นะคะ
ครับ
โทรเข้ามาได้เลยตอนนี้นะคะพูดคุยกับอาจารย์รันได้ 026786761 นะคะเหรียญหล่อระฆังหลังซ้อน
6761 หลังค้อน
หลังค้อนพิมพ์ใหญ่เดี๋ยวค่อยตอบได้ไหมตอบก่อนก็ได้งั้นตอบก่อนเดี๋ยวค่อย
ได้ หลังค้อนค้างไว้ก่อนก็ได้อ่ะ
นะคะเชิญค่ะสวัสดีค่ะสายต่อไปเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับยังอยู่ไหม
สวัสดีค่ะต้องปิดเสียงที่โทรทัศน์ก่อนนะ
สวัสดีครับต้องปิดเสียงทีวีก่อนนะ ปิดเสียงทีวีก่อนครับแล้วมาคุยกัน
แล้วมาคุยกันในโทรศัพท์นะคะ
นะครับ
อยู่ไหม
ไม่อยู่
ไม่เป็นไรค่ะ
ระฆังหลังค้อนนะครับสตาร์ทตั้งแต่
งั้น
10,000 10,000 20,000 30,000แล้วแต่ความสวยนะครับ
ค่ะ อ๋อแล้วแต่ความสวยนะคะแล้วแต่สภาพ
ใช่
โอเคงั้นมีสายต่อไปไหมคะเมื่อสักครู่นี้ยังอยู่ไหมไม่เป็นไรนะคะตอนนี้เปิดสายอยู่นะคะ 026786761 นะคะโทรมาได้เลยนะคะพี่เทิดชัยเดี๋ยว
ครับ 6761 อืม
รับสายก่อนเชิญเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะได้ยินในเสียงลมเนาะไม่เป็นไรนะ
ได้ยินแต่เสียงพัดลมอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวต้องยกโทรศัพท์มาคุยกันนะคะถ้าเกิดว่า
ยกโทรศัพท์มาคุยก่อน
เปิดโทรทัศน์เนี่ยเสียงมันอาจจะดีเลย์ได้นะตอนนี้นะคะขอถามนะว่าพี่เทิดชัยถามบอกว่ารูปหล่อ100 ปีปู่เอี่ยม
อืม
ราคาค่ะอาจารย์
100 ปี100 ปีปู่เอี่ยมนะครับผมว่าน่าจะพันกลางจนถึงหมื่นนะ
พันกลางถึงหมื่น
รู้สึกราคาขยับนะครับขยับทุกซีรีส์เลย
ค่ะ ยังเห็นเมื่อสักครู่ได้ยินเสียงแว่วๆได้วางสายไปหรือยังนะน้องแจ๊ดน้องเมื่อครู่นี้
อืม มีแต่เสียงลม
ได้ยินเสียงลมอยู่เนาะใช่ไหมคะไม่เป็นไรเหรียญหลวงพ่อกีค่ะวัดหูช้างรุ่นแรกราคาเท่าไหร่คะอาจารย์
ก็ไม่แพงครับก็อยู่หมื่นต้นๆนะครับ
สายต่อไปเชิญเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
เชิญค่ะ
อาจารย์ลานผมวสันต์นะครับ แล้วก็คุณออยครับ
ครับผมสวัสดีครับครับคุณอาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่
คือจะถามว่าตะกี้ผมฟังไม่ทันที่จะจองหลวงปู่สวงหรืออะไรอะทำบุญสร้างวัดอ่ะ
อ๋อครับผม
เออแล้วผมจะไป สร้าง
จอง
ส่งเงินไปสร้างวัดได้ยังไงผมจะอยากจะจองเป็น ไอ้เนื้อทองแดงอะไรนั่นน่ะ
อ๋อสำริด199ใช่ไหม
ใช่ใช่มีเรามีทุนน้อย
สร้างรู้สึก
<laughs> ไม่
เก็บไว้เก็บไว้ให้ลูกหลานดู
จะสร้าง5,000 องค์
มากน้อยเนี่ยมากน้อยได้บุญเท่ากันหมด
ไม่เป็นไร อืม
ครับ
จ้ะ ก
โอ็เค
แม่เราลืมขอเบอร์ที่วัดมานะเดี๋ยว
<laughs> เดี๋ยว
จะได้ส่งเงินไปให้ที่วัดหรือส่งไปที่ไหน
ส่งไปที่วัดเลยครับเดี๋ยวผมติดค้างไว้อาทิตย์หน้าแล้วกันเพราะว่าวันพรุ่งนี้
ได้ได้ได้
พรุ่งนี้ผมเข้าวัดใช่ไหม
อืม
แล้วเดี๋ยววันจันทร์เนี่ย เฮ้ยหยุด
ก็ใช่ไง
วันจันทร์หยุดอีก
ใช่ไง คือต้อง
อยากได้เบอร์บัญชีวัดถ้าไม่ผ่านอาจารย์วันก็อยากได้เบอร์บัญชีวัด
ก็เดี๋ยวหลังไมค์ไหมคะให้น้องช่วยจด
ได้ เดี๋ ยวคุณอาโทรหาผมหลังไมค์ก็ได้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยผมเข้าวัดแน่นอน
ค่ะ
ได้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 หลังไมค์ก็คือเบอร์เดิมนะ
จ้ะ ใช่ครับ
เบอร์ที่ขึ้นอยู่เมื่อสักครู่นี้นะคะ082
เบอร์ 082
ฮะ
จ้ะ
ครับผมมีอยู่
อ๋อโอเค
จ้ะได้จ้ะได้จ้ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผม
แล้วเดี๋ยวเพราะ
นะคะ
เข้าวัดเดี๋ยวผมไปขอเบอร์ให้
อยากจะ ร่วมทำบุญเพราะว่าผมเคยสร้างวัดมาแล้ว
โอ้สาธุ
ครับ โอ้
ที่เชียงราย
โมทนาบุญด้วยครับคุณอา
สาธุโมทนาบุญด้วยคนค่ะ
แล้วก็เที่ยวนี้เห็นว่าร่วมสร้างผมก็อยากจะร่วมสร้าง
นะ
โอ้สุดยอดเลยคุณอา
อืมดีเลยนะ
ครับ
ครับ
คะเดี๋ยว
ครับครับครับก็ขอรบกวนอาจารย์แล้วก็คุณออสแค่นี้ละครับขอบคุณ
ค่
ครับผม
มากครับ
ะขอบคุณนะค
คร
สวัส
ับ
ะ
ดีครับ
ขอบพระคุณครับ
ค่ะ อยากจะไปร่วมบุญด้วย
นะ ใช
นะคะเดี๋ยวจะเอาขน่มไปช่วยด้วยนะอาจารย์
ผมก็ว่าจะเอาก๋วยเตี๋ยวไปช่วยสัก200 ชามนะ
<laughs> ร่วมบุญกันนะคะไม่ได้มีกันบ่อยนะคะทีนี้
ครับ
มีคำถามอีกไหมคะโทรกันเข้ามาได้เลยนะคะ
6761
026786761 นะคะยังพูดคุยกับอาจารย์รันได้อยู่นะคะถ้าเกิดว่าโทรมา
ครับ
พ้นจากเวลานี้ไปแล้วไม่ติดนะ ไม่ติดนะ
โทรเข้ามือถืออย่างเดียวเลย
โทรเข้ามือถืออย่างเดียวเลยนะคะหลวงพ่อรุ่ง2484หน้าหนุ่มค่ะ
หน้าหนุ่มหลักแสนอยู่แล้วครับนะสตาร์ทที่
หลังยันไข่ปลา
ใช่แสนอัพนะครับ
พี่น้องเปเป้นะคะบอกว่าอาจารย์เสื้อที่ลงเอาไว้เนี่ยสั่งจองได้ไหมคะ
<laughs> เสื้ออาจารย์สุริยันแน่เลย
ยังไงยังไง
วันนี้มัน
ยังไงคะ
ต้องไปดูในเพจน้องเปเป้
ค่ะ
รบกวนไปดูในเพจของวัดเลย
นะคะ
วัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ
มีสายต่อไปเชิญเลยค่ะสวัสดีค่ะเชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับ
ครับครับ ครับสวัสดีครับอาจารย์รันครับผม
ครับผม ครับ
ครับผมอยากจะถามว่า พระมิ่งเมืองเนี่ยสร้างพศเท่าไหร่เพราะว่าด้านหลังก็เป็นตัวขอมตัวบาลี
มิ่งเมือง
ของผม ครับเหมือนพระเจ้าปรากฏทรงเครื่องเนี่ยครับสวยๆ
เป็น เป็นยังไงนะคุณ
ของผม
ชัดๆอีกรอบดิคุณอา
พระมิ่งเมืองเนี่ยครับเหรียญมิ่งเมืองเนี่ยสร้างพศเท่าไหร่เพราะว่าเขาไม่บอกหลังก็เป็นตัวบาลีหรือตัวขอมเนี่ย
อืม
เหรียญมิ่งเมืองเหรอ
ครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวนับแป๊บนึง บางทีพระมันเยอะเราก็งงๆนะครับ
ครับ
เป็นไงคะ
เหรียญมิ่งเมือง
มิ่งเมือง
ครับ
เป็นเหรียญสี่เหลี่ยมเหรอ
ไม่ครับเป็นเหรียญรูปไข่นะครับ
อืม ขึ้นมาเป็นสี่เหลี่ยมนะอาจารย์
มันมีหลายมิ่งเมืองอ่ะนี่มันของนครศรีก็มี
เป็นเหมือนกับ พระแก้วมรกต ทรงเครื่องนะครับ
โอ้คุณอาส่งรูปมาดูดีกว่า
<laughs> สวยสวยไม่รู้พศสร้างเท่าไหร่ไม่รู้เลย
มัน
ครับครับ
มีหลายองค์ จริงๆถ้ามิ่งเมืองเนี่ยมันก็เป็นพระพุทธมิ่งเมืองทักษิณนะครับพระบรมธาตุนครศรี
ครับ พระพุทธมิ่งอ่ะ
ใช
อันนี้ครับ
่
สวยนะครับสวยนะเป็นทรงเครื่อง เป็นเครื่อง
ลองส่งรูปมาดูครับเขามีหลายรุ่น มีตั้งแต่ 24กว่านะครับมายันปัจจุบันเนี่ยนะครับ
อ๋อ ครับ ครับครับ
เพราะฉะนั้นมีหลายรูปทรงเสมาเอยสี่เหลี่ยมเอยรูปไข่เอยนะครับ
ค่ะ
ครับครับครับผมครับครับอ๋อ
นะยังไงลอง
อารมณ์ก็ต้องนี้แหละครับผมครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะนะคะตอนนี้เปิดสายอยู่นะคะเวลาเหลืออีกไม่มากแล้วไม่ถึง5นาทีแล้วนะคะ
ครับ
หลวงพ่อแดงวัดเขาไปในอีกรุ่น2เนื้อทองแดงอาจารย์
รุ่นสอง รุ่น2เนี่ยมันมีหลายบล็อกนะครับแต่ละบล็อกราคาไม่เท่ากันแต่ก็สตาร์ทที่
อ๋อรุ่น2 หลายบล็อกอีก
10,000 up นะครับยันหมื่นกลางๆ
ค่ะ
นะครับหมื่นต้นยันหมื่นกลาง 10,000 20,000 30,000 40,000 50,000แล้วแต่ความสวยถ้าดำๆลุ้งๆนะครับเหลือบๆลุ้งๆออกเนี่ยไม่มีโดนสักแอะเลยอย่างนั้น 50,000ถึงแน่นอน
อืม อืม ไม่มีการใช้มาก่อนเลย่
ใช ครับ
นะคะ50,000แน่ๆนี่ราคาต่างจากเดิมไหมคะอาจารย์ที่อาจารย์พูดถึงเนี่ย
สมัยก่อนมัน 7-8 พันหมื่น
หลวงพ่อแดง อ๋อตอนนี้
<laughs> ใช่แล้วรุ่นแรกเนี่ยสมัยก่อนแพงสุดเลยนะ120,000 200,000
โอ้ โอ้โห
เดี๋ยวนี้เป็นล้านนะครับสวยๆน้ำตาจะไหล
ราคาดีดมาก นะคะพี่บัณฑิตนะคะบอกว่าพระพุทธน้อยพิมพ์เล็กเนื้อดินติดรางวัลนะอาจารย์
เนื้อดินติดรางวัลก็ถึงหมื่นนะครับ
ถึงหมื่นใช่ไหมคะสภาพดีๆ
ใช่แต่ ถ้า ธรรมดาก็ พันกลางๆนะครับ
ค่ะ สายต่อไปเชิญค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ปิดเสียงโทรทัศน์ก่อนนะคะแล้วก็มาคุยกันในโทรศัพท์นะคะ
นึกว่าเป็นเสียงโทรศัพท์
<laughs> ไม่เป็นไรพี่น้องเปเป้เขาถามบอกว่าเหรียญเจ้าคุณธวัชชัยปักธงชัยราคามีไหมคะเจ้า
<laughs> ฟัง ยังเงียบๆอยู่เลยจ้ะ
ฮะ
เงียบ
เงียบกริบอยู่เลยอะนะยังเงียบกริบอยู่นะคะสายเมื่อสักครู่อยู่ไหมคะ ไม่อยู่แล้ว
อยู่ไหมจ๊ะ
ไม่เป็นไรค่ะตอนนี้ยังคงเปิดสายเหลือเวลาอีกประมาณสัก 2-3 นาที2 นาที
เอ๊ะมีรูปเสื้อไหม
นะคะ
<laughs> มีรูปเสื้อท่านอาจารย์สุริยันไหม
<laughs> ทำไม
อันนี้เราชิงลงมือก่อนนะครับพอดีเพื่อนเขาส่งมาให้
อ๋อ มีคนสั่งจองนะอาจารย์
มีที่วัดรับสายไม่ทัน
อ๋อ
ใช่ด้านหน้าก็จะเป็น รูปท่านอาจารย์สุริยันเป็นคล้ายๆเสื้อกีฬา
ค่ะ
นะครับส่วนข้างหลังเนี่ยก็จะมี เขียนว่าเต็มๆเลย ศิษย์อาจารย์สุริยันแล้วก็มีชื่อท่านอาจารย์ต้อยด้วยต้อยเมืองนนท์
ศิษย์อาจารย์สุริยัน อ๋อมีชื่ออาจารย์ต้อย
ใช่
อาจารย์ต้อยเมืองนนท์นะคะ
ใช่ครับสวยสวยมากนะครับ
อ่ะ อ่ะสายต่อไปเชิญเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับผม
เชิญค่ะ
เหรอครับ
ครับสวัสดีครับ
ผมอยากจะทราบว่า หลวงพ่อครบ หน้าฝรั่งเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาเล่นกันประมาณเท่าไหร่
ก็อยู่หลักหมื่นนะครับ
เหรอครับ
50,000กลางๆขึ้นไป
มีกลางๆขึ้นไป
ใช่ครับ
อืม อย่างนี้แล้วอย่างนี้มันจะมีเหรียญเสริมขึ้นมาไหมเรื่องหรือยังเรื่องว่าไงฮะรูปหล่อ
ไม่มีเสริมครับมีแต่เก๊
เหรอ
<laughs> ใช่ครับ
เก๊แล้วทำไงดีจะรู้
มีสองอย่างแท้กับเก๊
ครับจะดูยังไงถึงจะรู้ว่าเก๊แท้อะไรผมจะได้
คุณอาส่งรูปมาดูก่อนก็ได้ครับ
ครับครับ
หรือไม่ก็เข้าไปเปรียบเทียบเอาใน
อืม
ผมลงไว้ใน LINE Woom จะมีรูปหลวงพ่อทบอยู่หรือใน
ค่ะ
Facebook ส่วนตัวผมก็ได้
อืม
น่าจะมีอยู่ลงหน้าฝรั่งไว้เพิ่งจะเช่าคุณอาเมื่อ4
ครับ
เดือนที่แล้วเนี่ย 2-3 เดือนก่อนเนี่ย
ครับ ครับ
ค่ะ โอเค
แล้วก็หลวงพ่อ วัดเกตแต่ผมสภาพมัน ไม่สวยไงมันคล้ายๆมันแบบโดนน้ำแล้วมันร่อนออกมา
พิมพ์อะไรครับ
พิมพ์หูกลางฮะ พิมพ์หูกลางแขนกว้าง
ไม่ใช่6 ชั้น7 ชั้น
7 ชั้นครับ
7 ชั้นถ้าเป็นแข้งหมอนก็ยังเป็นแสนอยู่นะครับ
ค่ะ
ครับแต่ไม่สวยสภาพไม่สวยแล้วฮะ
ก็ 7-8 หมื่นได้นะครับ
ค่ะ โอเค
จนถึงแสนกว่า
หมดเวลา หมดเวลาแล้ว
ครับ
ครับผมหมดเวลาพอดีคุณอา
<laughs> หมดเวลาแล้ว
ครับอย่างนี้เดี๋ยววันหลังผมถ่ายรูปให้ได้ไหม
ถูกต้องถ่ายรูป
ค่ะ
ดีที่สุดนะครับ
ครับ ครับครับครับ
ขอคำถามสุดท้ายนะคะอาจารย์เสมาหลวงปู่ทิม
ครับผม ผิวไม่แดง
ผิวไม่ค่อยแดงราคาเท่าไหร่คะ
50,000ยืนพื้น
50,000ยืนพื้นนะคะอ้าวหมดเวลาแล้วนะคะอย่าลืมนะคะในสัปดาห์ถัดไปก็มาติดตามกันแบบนี้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์รันด้วยแล้วก็ทีมงานของพระเครื่องสุวรรณภูมินะคะกลับมาพบกันใหม่ณวันเวลาเดียวกันนี้ค่ะสำหรับวันนี้อาจารย์รันมรดกไทยดิฉันออยณทิชากรกลัมพนันลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
จ้ะ อือฮึ ครับ ครับ สวัสดีครับ